สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมแล้วก็สวัสดี FC นะครับ ทางช่อง YouTube 1357 Channel นะครับ มาไปกันต่อนะครับลาวพัฒนางวดวันที่ 24 มิถุนายน 2567 ลาวพัฒนางวดวันจันทร์นี้นะครับ จากชุดโครงสร้างเดิม ก็คือโครงสร้างที่ผมให้ไปในงวดที่แล้ว งวดที่แล้วนั้นให้ชุดโครงสร้างตัวนี้นะครับ ผมเอา 789 จับคู่กับ 791 นะครับ มันจะมีอยู่ทั้งหมด 9 ชุด ผมวาง ชุดนี้เป็นหลักหน่วย มีชุดที่ โดนไม่โดนตัดก็คือ 71 นะครับ ที่โดนตัดไปอย่างละสูตร ก็จะมี 91 กับ 79 นะ งวดที่แล้วก็เข้าที่ 91 2 ตัวล่างนะครับ เข้าที่ชุดนี้ แล้วก็ผมจัดเรียงให้นะ 91 มันก็ไปอยู่ในชุดรอง ในงวดที่แล้วนะครับ ชุดรองผมวาง 71 กับ 79 39 เป็นชุดเต็ง ตัวเด่นก็ยังมานะครับ 9 ผมวาง 9 ให้ 4 งวด เข้าทั้ง 4 งวด งวดนี้สูตร หลัก 10 กับหลักหน่วยไม่มี 9 นะครับ ไม่ติด 9 น่าจะไม่มาแล้วมั้งนะ <laughs> สูตรแรกใช้หลัก 10 บน 2 ครั้ง หลักหน่วยบนบวก 8 สูตรที่ 2 หลักแสน หลักร้อย หลัก 10 บวก 1 นะครับ เอาตัวนี้มาเป็นหลัก 10 เอาตัวนี้เป็นหลักหน่วยนะ ตามนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปเข้ารายละเอียดกันเดี๋ยวผมฝากคำเตือนนิดนึงนะครับ ข้อมูลนี้เป็นแค่เพียงสถิติการคำนวณหาตัวเลขล่วงหน้าเท่านั้นใช้ดุลพินิจของท่านในการรับชม ห้ามนำไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภท สนับสนุนเฉพาะเลขรางวัลที่รัฐบาลออกให้เท่านั้นนะครับ เอา 3 4 5 จับคู่กับ 4 6 8 นะครับ จะมี 3 4 3 6 3 8 4 4 4 6 4 8 5 4 5 6 5 8ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ไม่เปลี่ยนแปลงสูตรใดๆทั้งสิ้น มาลุ้นสูตรชุดเดิมให้ไปต่อนะครับ ที่ผมกากบาทไว้ผมว่าผมจะไม่เอาไปนะ3ชุดหน้าเนี่ยนะครับ ก็คือ 3 4 4 4 แล้วก็ 5 4 ผมจะเอาไปแค่ เน้นๆอยู่ 4 ชุด ก็คือ 4 6 นะครับ 38 48 แล้วก็ 58 ส่วน 56 กับ 36 เนี่ยผมจะห้อยไว้ แต่ผมก็ไม่ชอบนะ เพราะว่ามันโดนตัดเยอะนะครับ 2 ตัวนี้มันโดนตัดเยอะ ส่วนเลขเด่นเดี๋ยวค่อยมาดูกัน ผมจะตัดชุดนี้ให้ก่อน ผมจะเอาสูตร ชุดนี้ตัดดูนะครับใช้หลักหมื่นหลักพันหลักร้อยงวดนี้จะเป็น8901งวดที่แล้วเข้าที่เลข1คู่ชุดก็คือ91นะครับงวด59ก็เป็น5 09นี่ก็เป็น0ลองเอา8901ตัดดู8901อันนี้โดนตัดอยู่แล้ว8901มันจะโดนชุดนี้ก็โดนตัดนะครับ จะมี8ไม่โดนตัด แล้วก็สูตรชุดนี้ที่ผมใช้ในงวดที่แล้วเข้าที่เลข9งวดนี้8024นะครับหลักแสน2ครั้งบวกหลักหน่วย ลองเอา8024 8024 36 56โดนตัด8ไม่โดน4ไม่โดนนะครับ แล้วก็ชุดนี้ชุดหนึ่ง8024เหมือนกันงวดที่แล้วเข้าที่เลข9หลักพัน2ครั้งบวกหลักหน่วยบวก4 8024อันนี้ก็จะโดนตัด สูตรนี้งวดที่แล้วก็ใช้นะครับ7890เข้าที่เลข9หลักหมื่น2ครั้งหลักร้อยบวก9งวดนี้จะเป็น6789นะครับหลักหมื่น หลักหมื่น2ครั้งคือเลข8หลักร้อยคือเลข1 8 2 16 17 7บวก9เป็น26 6 7 8 9ลองเอา6 7 8 9มันจะตัดชุดนี้ชุดนี้ชุดนี้6กับ8ไม่โดน แล้วก็สูตรนี้สูตรหนึ่งนะครับสูตร3ตัวงวดที่แล้วเข้าที่เลข1ใช้หลักร้อย2ครั้งหลักหน่วย หลักหน่วยบน824ลองเอา824ตัด5 6 3 6แล้วก็สูตรนี้สูตรหนึ่ง สูตรนี้ใช้หลักแสนหลักหมื่นบวก2งวดที่แล้วเข้าที่เลข1นะครับงวดออก59เข้าที่เลข5 09เข้าที่เลข0 1 2 3 4 1 2 3 4มันจะตัด58นี้ออก56นี้ออก แล้วก็สูตรนี้ใช้หลักหน่วยบนนะครับงวดนี้สูตรเปลี่ยนแล้วนะ เปลี่ยนมาเป็นเลขคู่นะครับก็คือ6จากที่เป็นเลขคี่มา4งวดติดนะครับ มาเป็นเลขคู่ละ อย่าง งวดออก06ก็เป็นเลขคู่ 6802สูตรสุดท้ายละ สูตรนี้ใช้หลัก10บน2ครั้งบวกหลักหน่วยบน งวดที่แล้ว91มา2ตัว งวด59มา2ตัวนะครับ งวดออก09ก็มา9งวดนี้6802หลัก10บน2ครั้งหลักหน่วยบน6802มันจะโดนตัดเยอะนะพวกเนี้ยนะ มันก็มีแค่นี้นะครับที่ไม่โดนตัดก็จะมี38 48แล้วก็38 48แล้วก็โดนตัดอย่างละสูตรก็จะมี58กับ46ผมจะตัดทิ้งไปเลยก็ได้สูตร36กับ56เนี่ย ผมตัดทิ้งไปเลยดีกว่า ทีนี้มาดูสูตรเลขเด่นนะครับสูตรเลขเด่นเนี่ย ผมจะมี3 step เหมือนงวดที่แล้วนะ อันนี้ step แรกนะครับ step แรกนี้จับชนกันมันจะมีที่เด่นที่สุดก็คือเลข8ตัวรองคือเลข6นะครับแล้วก็ต่ำลงมาถ้าจับคู่ชุด เหมือนงวดที่แล้วนะที่ผมลองจับดูนะครับงวดที่แล้วนี่ก็จะเป็น97 91 93 98แล้วก็95จับมาถึงนี่นะครับ ส่วนที่ชนกันอย่างละสูตร ก็มี6กับ0ก็มานะ <laughs> ไอ้ที่ชนอย่างละสูตรเนี่ยออก06งวดนี้มันก็จะมีเด่นที่8ถ้าจับคู่มาถึงตรงนี้นะ มี9สูตรหนึ่งนะครับ มันถ้ารูด8มันก็จะเป็น86 84 82และ80ผมจะดึง ไปอยู่ ที่มันไม่มีในโครงสร้างนั้นนะครับเดี๋ยวจะดึงไปก็จะเป็น3ชุดนี้จะดึงไว้ไปเป็น ตัวกันตัวรองไป อันนี้คือ step แรกนะแล้วก็ step 2 step 2นี่ก็ อันนี้งวดที่แล้ว ก็เด่นที่เลข9นะ ตัวรองจะเป็นเลข7นะครับ จับคู่มันก็จะประมาณเนี้ย แล้วก็06ก็จะมาอยู่ตรงนี้เหมือนกัน งวดนี้มันจะมีในลักษณะแบบนี้คุณผู้ชม มันก็เด่นที่สุดที่8แล้วก็รอง2ตัว2กับ6ถ้าจับคู่ชุดมาถึงเนี่ยมันก็จะมี4ชุดนี่แหละ เพราะว่าส่วนมากสูตรของผมมันจะเป็นเลขคู่งวดนี้ มันก็เด่นที่8 8นะ งวดที่แล้วก็เด่นที่9 แล้วก็สูตรนี้สูตรหนึ่งนะครับสูตรนี้งวดนี้ เด่นที่8เหมือนกันตัวรองจะเป็น2นะ งวดที่แล้วที่ผมให้ทำให้ดูนะครับมันจะเด่นที่9ตัวรองจะเป็น7คู่ชุดก็จะเป็น91เหมือนกันผมลองจับดูก็จะมีประมาณ1 2 3 4 5ประมาณ 5-6 ชุดชุดที่เข้าก็คือชุดเนี้ย เพราะฉะนั้นผมจะว่ากันที่สูตรชนกันเป็นเลขเด่นนะครับจะเอาเหมือนเดิม ที่สูตรชนกันเป็นเลขเด่น มันก็จะมี ที่ผมชอบก็มี2ตัวนี่แหละก็คือ8กับ6เนี่ย ชอบ8กับ6ผมจะเน้นไปที่เลข8นะครับ ผมคัดสูตร คัดตัวเลขให้แล้วนะ คัดตัวเลขก็จะอยู่ในลักษณะนี้ผมให้เด่นไปที่8กับ6ชุดเน้นที่ไม่โดนตัดก็จะมี48 38ผมจะวาง ตัวเลขอย่างที่ผมบอกเมื่อสักครู่นี้ว่าเอา4 6 8มาไว้เป็นหลักหน่วย มันก็จะประมาณเนี้ยตัวรอง ก็จะมี4 6 5 8 6 8และ28ผม ที่ดึงมานะมันจะมี2ชุดเนี้ย ตัวรองที่ดึงมาแล้วก็มี08ผมกัน88ไว้56กับ36เนี่ยมันโดนตัดเยอะนะครับ ผมว่ามันไม่น่าจะมา ก็ที่มีผิดแผกก็มี46นะครับ46ที่ไม่มี8นะ1 2 3 4 5 6 7 8แล้วก็88นี่ก็คงถ้าเบิ้ลก็ลองกันไว้สักนิดหนึ่งก็ได้นะครับถ้ากลัวเบิ้ลแต่08เนี่ยผมก็ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่หรอก ผมดึงมาจากสูตรเลขเด่นเฉยๆผมชอบอยู่ในชุดนี้แหละ ส่วนชุด4ตัว3ตัวนะครับก็จะประมาณนี้3ชุดหน้าเนี้ยน่าเล่นนะครับ9 4 8 3 4 8 6 4 8ตัวเด่น งวดนี้ผมชอบที่เลข8ว่ากันตามสูตรเลขเด่นเพราะว่าสูตรเลขเด่นนี่ผมให้เข้ามาตลอดนะ ผมจะไล่เรียงให้สัก หน่อยก็ได้นะครับสำหรับสูตรเลขเด่นนะ งวดนี้ก็เข้า 2 ตัวก็เข้าเลขเด่นก็เข้างวดนี้เข้าเลขเด่นนะครับงวดนี้วางให้93มาทั้ง2ตัว งวดนี้ วาง72คู่ชุด71เข้าตัวกลับ งวดนี้วาง26นะครับชุดเลขเด่น เน้นไปที่6แล้วก็คู่ชุด03 06ก็เข้างวดนี้ไม่มานะครับไม่ว่าจะเป็นเลขเด่นแล้วก็ คู่ชุด แล้วก็งวดออก59ผมวางที่เลข9คู่ชุดเป็น95นะครับ งวดนี้คู่ชุดไม่มาวางให้ที่เลข9ตัวเดียวแล้วก็งวด59เข้าตรงๆแล้วก็วางเลขเด่นเลขเด่นให้ที่เลข9แล้วก็งวดที่แล้วเข้าตัวกันเข้าตัวรองนะครับ91วางเลขเด่นให้ที่เลข9ตัวเดียว ก็จะประมาณเนี้ย1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10งวดเนี่ยไม่มาซะเลย ก็คืองวดเนี้ยนะครับ8 4 8 8 3เนี่ยนอกนั้นเลขเด่นผมให้เข้ามาตลอดนะ เพราะว่าผมลองไปไล่ดูแล้วนะ <laughs> อ่ะโอเคถ้าชอบนะครับคุณผู้ชมถ้าชอบถ้าถูกใจ ก็ลองตามดูนะครับ ลองตามดูเซิร์ฟสักนิดนึงเพราะว่ามันเข้ามาหลายงวดละนะ งวดนี้ก็ต้องลุ้นกันนะครับผม ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม